ด้วยคณะวิทยาศาสตร์และสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์ได้เริ่มโครงการจัดสร้างรูปหล่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์สตางค์มงคลสุขตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และกำหนดวางศิลาฤกษ์วันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการนี้คณะวิทยาศาสตร์ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการดำเนินการก่อสร้างที่วางรูปหล่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์สตางค์มงคลสุขโดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์พรชัยมาตังคสมบัติเป็นประธาน หน้าที่ความรับผิดชอบของคณะอนุกรรมการคือ หนึ่ง จัดหาสถานที่ตั้งรูปหล่อให้เหมาะสม สอง รูปแบบและรายละเอียดการก่อสร้าง สาม ดำเนินการจัดหาผู้ว่าจ้างให้เป็นไปตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัย สี่ กำกับการดูแลการก่อสร้างให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ห้า รายงานผลการดำเนินงานต่อคณบดี เมื่อการก่อสร้างดำเนินการแล้วเสร็จ คณะอนุกรรมการดำเนินการก่อสร้างที่วางรูปหล่อได้เตรียมการจัดพิธีประดิษฐานรูปหล่อ โดยกำหนดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการนี้คณะวิทยาศาสตร์ได้ขออนุมัติหลักการให้บริษัทสุจำนงบราเดอร์ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีผลงานเป็น organizer จัดสถานที่ในพิธีสำคัญสำคัญมาแล้ว ให้มาดำเนินการจัดสถานที่เพื่อทำพิธีประดิษฐานรูปหล่อในครั้งนี้ โดยบริษัทได้สร้างโครงเหล็กที่แข็งแรงสูงกว่ารูปหล่อ เพื่อติดแพรม่านคลุมรูปหล่อและประดับดอกไม้สดตามโครงเหล็ก รวมถึงการจัดวางเต็นท์ทรงเซนจูรี่ ตกแต่งด้วยผ้าระบายจับจีบให้สวยงามสำหรับผู้มาร่วมงานในพิธีนี้ด้วย คณะวิทยาศาสตร์ได้ออกหนังสือเรียนเชิญ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี มาเป็นประธานในพิธีประดิษฐานรูปหล่อ พร้อมทั้งศิษย์เก่า คณาจารย์อาวุโส ตลอดจนบุคลากรมาร่วมพิธีสำคัญในครั้งนี้ งานพิธีประดิษฐานรูปหล่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์สตางค์มงคลสุข ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย คณะอนุกรรมการการดำเนินการก่อสร้างที่วางรูปหล่อ ได้ประชุมสรุปการดำเนินงานทั้งหมด เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังมีเอกสารบันทึกการประชุม และเอกสารประกอบการประชุม ที่ประชุมได้สรุปรายรับจากการบริจาคและรายจ่ายค่าก่อสร้าง ค่าพิธีการวางศิลาฤกษ์ จนถึงพิธีการประดิษฐานรูปหล่อ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมาคมศิษย์เก่ามีรายได้จากการรับบริจาค หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท และได้นำเงินทั้งหมดไปชำระค่าสร้างรูปหล่องวดที่หนึ่งและงวดที่สอง ต่อมาสมาคมศิษย์เก่าได้นำเงินไปชำระ ค่ารูปหล่อในงวดที่สาม สี่ และงวดที่ห้า จนแล้วเสร็จรวมเป็นเงิน สองแสนหกหมื่น บาท สรุปรายรับและรายจ่ายในการดำเนินการมีดังนี้ รายรับจากการบริจาคเป็นเงิน สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บาทถ้วน มีค่าใช้จ่ายจำนวน สิบ รายการ ดังเอกสารแนบรวมเป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันเก้าสิบหก บาท แปดสิบ สตางค์ มียอดคงเหลือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเจ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ ยอดคงเหลือในส่วนนี้ คณะวิทยาศาสตร์ต้องนำส่งคืนสมาคมศิษย์เก่า สองแสนหนึ่งหมื่น บาท เพื่อเป็นค่าสร้างรูปหล่อบางส่วน สรุป คณะวิทยาศาสตร์ยังมีเงินเหลือจากการรับบริจาคเป็นเงิน ห้าแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเจ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ คณะวิทยาศาสตร์และสมาคมศิษย์เก่า ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมสมทบทุนบริจาคสนับสนุน งานก่อสร้างอนุสรณ์สถานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สตางค์มงคลสุข จนสามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์